นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์มีมาตรการเชิงรุกในการช่วยสังคมจากการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยการให้นักโทษที่ฝึกวิชาชีพตัดเย็บเสื้อเป็นผู้ผลิตหน้ากากอนามัยด้วยผ้ามัสลิน โดยกำชับกระบวนการผลิตให้รักษาความสะอาด ซึ่งเวลานี้มีทัณฑสถาน เจ็ดสิบแปด แห่งดำเนินการได้ โดยผลิตได้ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ชิ้นต่อวันปัจจุบันผลิตและจำหน่ายไปแล้ว สี่แสน ชิ้น ตั้งเป้าภายในสิ้นเดือนมีนาคมผลิตหน้ากากให้ได้ หนึ่ง ล้านชิ้น เพื่อให้ผู้ต้องขังได้ใช้ รวมถึงส่งให้หน่วยงานข้างเคียงที่ร้องขอ หนึ่งแสน ชิ้น โรงพยาบาลแม่ข่าย หนึ่งแสน ชิ้น และที่เหลืออีก ห้าแสน ชิ้น จำหน่ายให้ประชาชนในภูมิภาคของแต่ละเรือนจำล่าสุดมียอดการผลิตและแจกจ่ายให้ผู้ต้องขังทั่วประเทศ สามแสนเจ็ดหมื่น คน จะส่งโรงพยาบาลและแจกจ่ายประชาชนฟรี ห้าหมื่น ชิ้น หน่วยงานภาครัฐสั่งซื้อ แปดหมื่นสองพัน ชิ้น หน่วยงานเอกชนสั่งซื้อ สี่แสนสามหมื่น ชิ้น รวมจำนวนการผลิตและสั่งซื้อทั้งสิ้น เก้าแสน กว่าชิ้น ขณะที่การป้องกันโควิด สิบเก้า ในเรือนจำได้ออกมาตรการ สาม ระยะด้วยกัน ระยะแรกคัดกรองผู้ต้องขังเข้าใหม่ ระยะที่สอง เพิ่มการคัดกรองผู้ต้องขังแรกรับที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง พร้อมจัดเตรียมห้องแยกโรค ระยะที่สาม งดการเยี่ยมญาติใกล้ชิด คัดกรองเจ้าหน้าที่หรือบุคคลภายนอกที่มีอาการน่าสงสัยไม่ให้เข้าเรือนจำ และร่วมกับโรงพยาบาลแม่ข่ายตั้งคณะทำงานป้องกันด้วย